นั่งกินข้าวกันตรงนี้วันนี้นะคะ นี่คือ EP แรกของการไป Yosemite ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก เพราะไม่ว่าจะเป็นวิวข้างทางที่เราขับรถผ่าน ความหลากหลายของธรรมชาติทั้งภูเขาสูง น้ำตกทะเลสาบ หรือเส้นทางไฮกิ้ง มันสวยทุกมุมจริงๆค่ะ EP นี้เลยอยากชวนทุกคนไปดูกันว่าพวกเราแวะไปที่ไหนบ้าง และทำไม Yosemite ถึงเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยที่สุดเท่าที่เคยไปมา มาถึงแล้วนะคะ ที่แรกที่พวกเราไปกันเลยก็คือ Yosemite Valley นะคะ หรือ Tunnel View ตรงนี้คือห้ามพลาดเลยนะคะ คือวิวสวยมาก แล้วก็ยืนถ่ายรูปมันเป็นแบบเหมือนเป็นแม่น้ำนะคะ แล้วก็เป็นช่องเขาแบบนี้เลย สวยมาก ข้างหลังก็จะเป็นอุโมงค์ที่เขาทำไว้ให้แบบเป็นทางรถผ่านนะคะ คือใน Yosemite อุโมงค์เยอะมาก อันนี้คือรูปที่เราถ่ายมานะคะ อันนี้ก็สวย สวยมาก สวยทั้งแนวตั้งแนวนอนเลย เป็นจุดที่ห้ามพลาดเลยจริงๆ ต่อไปเราจะไปไหนนะ
ไป Bridal Veil วันนี้แดดมันแรงอ่ะ
ไปแล้ว
แต่ว่าถ้าหันไปดูทางนู้นมันจะเห็นเป็นสายน้ำตกอยู่ เนี่ยค่อยๆลากไป อันน่ะ ตรงนั้นน่ะที่มันมีสายน้ำตก แต่ว่าแดดพอมันแบบอากาศมันขุ่นมันเลยมองไม่เห็น
ถึงแล้ว โอ้
ที่คลุมหัวเจ้าสาวอ่ะ
เวล
เวลเจ้าสาวก็เนี่ยตามชื่อ
อ๋อ ชื่ออะไรนะ
Bridal Veil
Bridal Veil Fall
อ่า
ถึงแล้วตรงนี้เป็นวิวที่เราถ่ายจากตรงข้างล่างนะคะ ซึ่งถ้าเราอยากเห็นน้ำตกแบบใกล้กว่านี้อีก เราจะต้องเดินแล้วก็ปีนขึ้นไปค่ะ นี่ก็คือสภาพที่กว่าจะเข้าไปถึงตัวน้ำตกใกล้ๆนะคะ ต้องปีนไปแบบนี้ แล้วก็วันนั้นวันที่เราไปอ่ะ คนเยอะมาก วุ่นวายสุดๆ กว่าจะไปถึง แต่สุดท้ายเราก็แบบไปได้ครึ่งทาง เพราะว่ามันสูงมากอะทุกคน ตรงนั้นเราแบบไม่กล้าปีนไปกลัวลื่นนะคะ ก็อันนี้นะคะ เป็นรูปที่เราได้มา ต่อไปเราก็กำลังเดินทางไปที่ Yosemite Falls นะคะ คือคิดว่าจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่นั่นทุกคน แล้วก็โอเค ไม่ได้คิดอะไร ก็ขับรถกันไปว่าไปหาที่นั่งกินข้าวง่ายๆอะไรอย่างนี้ สรุปคือ พอมาถึงปั๊บสวยมาก เป็นวิวกินข้าวที่ดีที่สุดในชีวิตเลยอะนั่งกินข้าว คือบรรยากาศจริงๆมันดีมาก เห็นน้ำตก เห็นตรงภูเขา มีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย feel ยุโรปเวอร์ เสบียงพร้อม ไหนเสบียงพร้อม และข้าวเหนียว
อยากจอดไหม
อยาก โอ้ my god มันคือจุดที่เราเคยจอด
เอ้ยตรงนี้นี่หว่า
พวกเราก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ชื่อว่า Olmsted Point จริงๆอ่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะแวะมาตรงนี้เลย แต่ว่าเราอ่ะขับรถผ่าน ซึ่งเป็นทางไป Tenaya Lake นะคะ คือพอเห็นวิวเท่านั้นแหละ ก็คือต้องหยุดเลย ต้องหยุดถ่ายรูป มันเหมือนอยู่ในยุโรปเลยทุกคน มันสวยมาก เป็นอีกจุดถ่ายรูปที่พลาดมากๆเลยใน Yosemite นะคะ
ความรู้สึกสิรู้สึกยังไงมาถึงนี่แล้ว
<laughs> มันดีมากเลยอ่ะ
นี่แค่3 ใน 5ที่เขา plan มา
จริงเหรอ
ใช่
เราก็มานั่งพักกันที่ Tenaya lake นะคะ ก็จะมีคนมานั่งปิกนิก เล่นบอร์ดเกม เล่นน้ำกัน พวกเราไม่มีผ้าไว้ปูนั่งก็เลยผูกเปลไว้ตรงนี้นะคะ วิวสวยมาก ได้เห็นวิวภูเขาทะเลสาบ ใครที่มาในอุทยานก็สามารถแวะมานั่งพักผ่อนเล่นน้ำที่นี่ได้นะคะ อันนี้เป็นวิวข้างทางนะ Yosemite ทุกคน คือเราพลาดไม่ได้เลยอ่ะ มันสวยมากเราก็เลยถ่ายเก็บไว้ แล้วตรงนี้นะคะเป็นจุดจะบอกว่าจุดถ่ายรูปก็ไม่ได้เพราะว่าเราแค่บังเอิญขับรถผ่านมาแล้วมันเป็นมุมที่สวยมากนะคะ ก็เลยแวะถ่ายรูปกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรด้วย เพราะว่ามันอยู่ข้างทางนะคะ นี่แล้วก็ได้รูปสวยๆมา แล้วก็ขอจบ EP แรกในการไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติ Yosemite ไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีอีกเยอะมากที่พวกเราไปกัน มีที่ที่น่าสนใจอีกเยอะเลย โดยเฉพาะตรง Mammoth Lake นะคะ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ติดกับ Yosemite สำหรับ EP นี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ